ส่งแชร์ให้ด้วยว่ากูตอนนี้กูอยู่ที่ไหน มึงจะมาจริงไหม มึงจะมาจริงไหมเนี่ย
ฮัลโหลมันเขียนบนหัวไง
เอาอะไรมันไม่มา
ทับ ME ไง
บนหัวหาพ่ออย่างไรให้อะเขียนชื่อเฟซคิงเนี่ย
เขียน add มา PERS
add ไปอะไรมึง add กูมาดิ
PERS อ่ะ
เขียนให้ในทวิตเลยนะ แม่มึงอวยเลย
ไอ้เหี้ยต่อยเดิมพันก็ไม่เอาอะไรก็
ไม่ก็บอกต่อย OC มึงจะมาหาเนี่ยอ่ะเนี่ยเอาเฟซมาดิ
ได้ถ้ามึงอยู่ต่างประเทศไปหากับพ่อกับแม่
กูบอกว่าอยู่เชียงใหม่
โอเคได้มาดิเชียงใหม่เดี๋ยวไปสัตว์มาดิ
ชื่อเฟซ
add เดี๋ยว add มาโกไผ่สัตว์มาดิโกไผ่เพื่อนกูไปมาดิ
ได้
add มาดิ
โอ้ยเหี้ยคุยปัญญาอ่อนเลียขาย
มาดิ โกไผ่
แล้วเลียขายแล้ว
โกไผ่ add มาโกไผ่
เลียขายเลียขายแล้วเลียขาย
โกไผ่
เลียอะไร
เฟซ OC มึง add มาดิ
โกไผ่
มึง add มาดิ add มาดิ
ไม่มีกระบอกไม่มีแต่โกไผ่
ไอ้เหี้ยมีเป็นร้อยโกไผ่เลยไอ้เหี้ย
เหรอกวางสุพรรณเนี่ยมึง add มาดิ
กวางสุพรรณพ่อมึงอะไอ้
พ่อแม่
พ่อตายลูกอีโบยควายมึงจะด่ากูปลายกระจอก
นั่นไงโปรไปดูบ็อกซิ่งเอาติดด่าไอ้เหี้ยติดเบียวไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้พวก
ติดเบียวอีกแล้วโอ้
ต่อยได้พัน
อะไรโลพีอะไร
ก็กูบอกจะต่อย OC
ไหนมึง
ก็ได้
ต่อย OC ก็ไม่กล้าไอ้เหี้ย
ต่อยก็ตายดิ
ตาย
ได้ยังไง
กูโดนแบน
อะไรอ่ะโดนแบนอีกแล้วมึงบอก 2K ก็โดนแบนอีเลียวก็โดนแบนอะไรของมึงเนี่ย
ต่อย 2K ไงก็อีเลียวโดนแบน
อ๋อก็กูเข้า 2K แล้ว
ก็ 2K ไงน้อง
บอกลบ launcher โหลดใหม่
มึงลบ launcher โหลดใหม่ด้วยแชร์จอไว้ด้วย
แชร์จอปิดแชร์ใหม่วะ
ได้ไหมล่ะ ถ้ามึงบริสุทธิ์อ่ะ
ถามว่าปิดแชร์
ไม่ได้โหลด launcher เลยโหลด launcher แป๊บ
แชร์จอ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 โหลดให้ดูหน่อย โหลดไม่เป็นอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
มันแชร์ไม่ได้อ๋อ
แล้วมึงแชร์ไม่ได้
หรอนี่มันถ้ากูส่งเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรซองที่กูต้องใช้อั่งเปาใช่ปะซองขวัญใช่ปะ
มึงถามตามเลยแกปิดหัว
โหลครับ staff ครับมันต้องใส่ยังไงผมไม่รู้อะต้องใส่เป็นจำนวนเพิ่ม สุ่มจำนวนกันหรือว่าแบ่งจำนวนเงิน
ว่า เขียนกรอกเงินมาเลย
ไม่ไอ้มันมีอันแรกอะสุ่มจำนวนเงินหรือว่าแบ่งจำนวนเงิน
กรอกเงินนะครับมันจะมีให้กดซองเงินอะเขียนเลขไปแล้วก็คนรับหนึ่งคนเขียนว่าคนรับหนึ่งคน
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
เต็มป่ะ ไปต่อยมันไง เออมันหน่อย
พี่ดอนง่วงก็ไปนอนพี่
มันมึนสู้ด้วยดูดิ มันชนมึงตายมันยังมึนสู้อ่ะมีพักออกเกม
กูต้องเรียกเคสมันเนี่ย
เรียกเคสดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่อุ้มไปอ่ะ
อุ้มแบบเหี้ย
มันยังไม่เสร็จ ไม่แล้วมึงจะชนทำไมล่ะ
ให้ผมส่งผมสร้างซองเสร็จก็ส่งให้สตาฟ
ครับจอเฮ้ย
ใช่ครับ
ดูจออยู่
ครับ
ดูอีกจอพ่อมึงอ่ะ
ตั้งใจเลยตอนแรกมันจอดไอ้เหี้ย
วัดความนิ่ง พี่เอาตรงนะผมว่า 2K อ่ะเสียงหมัดบัมอ่ะ ไอ้ฟังยากชิบหายเลยไม่เหมือนอีทเรียวเลย
ใช่ใช่หมัดแม่งไม่ชนเลย พุ่งยากไปพอชนแล้วมันพุ่งยากชิบหาย
จริงเว้ย เอาว่าพุ่งมั่วเอาอะ ถ้าไอ้เฮียนี่แปลกเมื่อไหร่นะ เช็คอะผมว่าผมจะต่อยที่ VIP เนี่ยเฟรมผม390อะ
ไปที่ VP ใช่ ฟ้านะ
What the hell are you doing here?
แล้วทำไมมันไม่ใช่จอ
จักมัน เอา
เอ้า
เอา ตาครับเขาได้โอนให้สตาฟไหม
ไม่ครับ
โอ้
เหี้ย
ยเฮียบิด
เอาไปลงเลย
ไปรอมันก่อนเดี๋ยวมันกลับมา
ไม่รู้อ่ะกูลงแน่กูบอกเลยกูลงแน่ถ้ามันไม่เข้ามานะกูให้เวลามันอีก 2-3 นาทีเนี่ยอ่ะ นี่นะครับก็สำหรับไอ้พวกสันดานติดแอคติดตึงจะต่อยเดิมพันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพอเจอคนจริงมันก็ไม่กล้านะครับ <sighs> น่าเบื่อพวกเนี้ย FiveM เบียวชิปหายไอ้เหี้ย ด่าอย่างนั้นอย่างนี้ตอนแรกจะท้าต่อย OC ก็ไม่เอา ให้คนอื่นมาโอ้เลียขาไปเรื่อยไปเรื่อยเลย FiveM เนี่ย พอแล้ว อย่าไปหาทำกันเด้อน้องๆใครเป็น FC พี่หลอดอ่ะเองต้องเลียวนะเว้ยไอ้เหี้ยเองอย่ามา fake อย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย ไม่โคตรไม่ชอบเลยเหี้ยโคตรเกลียดเลยไอ้สัตว์ กูไม่เคยคิดจะต่อยเดิมพันเลยด้วยซ้ำแม่งมาท้ากูกูก็เอาไอ้เหี้ยแต่แม่งสุดท้ายแม่งก็ไม่เอาไอ้ข่วย อ้างเป็นร้อยเป็นพันเรื่องไอ้เหี้ยจะให้คนอื่นต่อยดูไปเซิร์ฟนั้นเซิร์ฟนี้อยู่นั่นน่ะลีลาชิบหาย เย็ดแม่ ก็อย่าไปหาทำนะทุกคนโตๆกันแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นอุทาหรณ์สอนใจทุกคนน่าจะเจอบ่อยอยู่เนี่ยพวกอย่างเงี้ย เก่งแต่ปากอะไอ้เหี้ย บอกตรง